ประทับใจโรงแรมนี้ที่สงขลามาก เป็นที่พักติดทะเล มีสวนน้ำและสระว่ายน้ำในตัว location ก็ดี เดินทางก็สะดวก ใกล้สนามบินและเมืองเก่าสงขลา จางๆ และที่นี่ก็คือ The Bed Vacation โรงแรมที่ครบเครื่อง บริการก็ดี มาถึงที่พักก็จะมี Welcome Drink และพนักงานยกกระเป๋าให้ถึงห้องพักเลย
ครั้งนี้นัทพักเป็นห้อง Superior ค่ะ
ห้องพักกว้าง นอนสบาย แถมราคาไม่แรง คืนละไม่ถึงสองใบเทาก็พักกันได้ทั้งครอบครัวแล้ว ที่นี่ก็ยังมีสวนน้ำให้น้องๆ หนูๆ มาเล่นได้ด้วย หรือผู้ใหญ่จะลงไปเล่นด้วยก็ได้ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ แล้วที่ทำให้ใจฟูเลยก็คือ ที่พักเขาติดทะเล เดินข้ามถนนไปก็ถึงหาดชลาทัศน์ หาดวิวดี ผู้คนขยันหันมาเดินเล่น นั่งปิกนิกกันอย่างครื้นเครง และนัทก็ปั่นจักรยานของโรงแรมไปชมวิวริมหาด แถวนี้คึกคัก มีของกินให้เลือกเพียบ หรือใครไม่ชอบออกไปไหน ที่โรงแรมเขาก็มีคาเฟ่ร้านอาหารราคาไม่แรง แถมมีฮาลาลให้ด้วยนะคะ
แล้วที่นี่เขาก็มีบริการชาร์จรถ EV ด้วยนะ สะดวกมาก
และสำหรับราคาห้องพักของนัทก็ได้อาหารเช้ามาด้วยนะ มีทั้งบุฟเฟ่ต์และอาลาคาร์ทเลย เป็นที่พักที่เหมาะจะมาทั้งครอบครัวหรือมาแบบส่วนตัวก็ได้ สะดวกสบายและครบจบที่เดียว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ บันทึกและติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ